เล่นน้ำข้นอีกโอ้
เออเอาครับ สวัสดีครับ เอ้า เต๋า
ครับ
นายตอนแรกบอกว่าทำแค่ไอ้ตูดนี่ ทำไมไปถูทำไมหัวเก่งเขานี่ ฮะ
มันขี้เรครับ
คิเร
มองแล้วมัน ไม่ถูกตา
คิเรก็ล้างให้มันสวยทำไมไปถูสีออกจนหมด โอ้ย
สีมันไม่สวยครับ สีมันไม่สวยครับ
นี่เห็นไหมดูขูดจนเห็นไอ้สีโป้ไหม นั่นล้างรถอะไรล้างเอากระดาษทรายไปถูเคยมีป่ะ โอ้เราเอ้ย
กำลังเรียนรู้วิชาสูตรไหม
ขยันก็ขยันเกินเนาะ ล้างซะเอากระดาษทรายไปถูจนเห็นสีโป้เบิดโอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ย ดีนะ stop คลิปทันนี่ ดู
ตัดต่อเขาตัดต่อกันมาเขาทำไมเขียนบอกว่าตัดต่อตัดต่อ
โอ้
ผมลองตัดดู
ดูครับ ความขยันของเราน้อย
รู้อะไรให้เข้าไปดูใน YouTube
เขาให้ไอ้
มันมีบอกหมดเลย
ล้างหัวเก๋ง
อยากรู้ว่าตัดต่อคลิปก็พิมพ์ไปเลยตัดต่อคลิปแบบไหน
ดูล้างเลย
มันจะมี YouTube
ล้างเอากระดาษทรายมาถู จนได้พ่นสีใหม่ได้นี่
ทำสีใหม่ทำสีใหม่
ออกเลยทำสีใหม่เลย
ครับ
นี่เห็นไหมความขยัน เอากระดาษทรายมาถูล้างเลย เลยเท่าแกได้ให้ทำสีใหม่เลยตอนนี้ โอ้ยพูนหัวเราะอีก อันนี้ไปถูตรงนี้ด้วยนี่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 ถูเนี่ย
ยัง
ถูด้วย
ยังไม่อนุมัติ
เดี๋ยว FC มาคอมเมนต์ว่าแต่ชายไปก็ยืนถ่ายแต่คลิปไม่เคยช่วยอะไรดอก แล้วถ้าผมมัวแต่ช่วยทำไงผมจะได้ถ่ายคลิป
ใครจะถ่าย
เออใครจะถ่ายให้ผม
เอาตีตัวนี้ลงไป
คอมเมนต์มาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ยเราจะเข้าไปถูไงกันนะ
ไหน
ตีอันนี้ลงไป
ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ
ใช้เครื่องมือพิเศษ เอาต่อมือต่อมือ <coughs> โอ้นี่บอกเครื่องมือพิเศษ
ต้องใช้ตัวช่วย
เออ
ชายถอดบูมออกไว้
<laughs>
ถ้าแกให้ถอดไว้นี่
โอ้ ไหน โอ้เคยถอดง่ายบอก
นี่มันคง200นี่
ถอดวันหนึ่งมันจะเสร็จไหมน่ะ
ลงทุนหน่อย
เออ
หมดบ่ล่ะครับมันเนี่ยผมเห็นไปหมดแล้วหัวหน้าหมดบ่ไปตัดหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้คือไม่ไง
ก็เลื่อยเด้
เอาป้าทิศหนึ่ง
เออ อันเลื่อยขนาด น้ำหมดมั้ง
ผมก็เปิดหลับไปละข้างบน
เอาโทรศัพท์ใครอ่ะ
ของตะแก
อ๋อเมีย
อ๋อของ
เออ
เมียลูกชายเลยโทรมาเนี่ย
อืม
ชอบโทรมาเล่นฮัลโหลน่ะเห็นไหม
อืม
มันโทรศัพท์เป็นเลยดิไม่ใช่
เอา ก็มันเป็นเลยเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเตะตูดพ่อแม่นเลย
นี่ ยังพอเห็นงานอยู่ ไปไหน โอ้ก็ไปชื้อที่ลูกไปชื้อไม่ต้องโทรหาพ่อหรอกพ่อทำงานอยู่ ครับผม โอ้ยยืมมาม่าซื่อๆโทรบอกพ่อ นั่นสมองก็เสียอย่างลืมเลย
เออ
ครับผม
เดี๋ยวเราดูช่างเหลาแล้วมาดูช่างสิงห์ต่อนี่ อัน ใช้ได้หรือยัง
ครับเนี่ย
เฟซอ่ะ
ยังก็
เฟซเจ้าอ่ะ
ยังเลยครับครับแค่นี้ยังเลย
ใช้ไม่ได้
ครับผม เนี่ย โอ้ นั่น เนี่ยอุทธรณ์อยู่เหมือนเดิม ไม่รู้เป็นไร
ล้างล้างเลยล้างเลย
โอ้อย่างนี้สิงห์ราชสีห์ก็หายตัว
หายแล้ว
จะขึ้น โอ้ ถ้าจะขึ้นสิงห์ราชสีห์ใหม่ล่ะ ก็ได้อีกมันขึ้นราชสีห์เนาะ
ก็ขึ้น เออ
โอ้ยไปตั้งชื่อใหม่
โปแต่งเอาเด้อ
ไม่ต้องตั้งเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพียงว่า
ตั้งสิงห์ราชสีห์ใหม่นะ
นั่นแหละ
เพียงทำยังไง เพียงไอ้ล้างเฟซใหม่
นั่นแหละ
ร้านเขาบอกอยู่ให้จะให้ไปทำอะไรเดี๋ยวจะไปอยู่
ก็ไปอยู่ร้านนั่นแหละ ไปอยู่ร้านให้ร้านเขานั่นให้
ผมก็เซ็งเลยแค่เพิ่มเพื่อนเฉยๆไหม
โอ้เจ้าไปกดเพิ่มก็เพิ่มโพด
โอ้ผมไม่รู้แต่เนี่ยเรามันเป็นประสบการณ์ผมไม่เป็นไร
เออก็เพิ่มทีละคนสองคน
เป็นประสบการณ์มันแกๆโอ้เซ็งเลยผม
อืม
ทีหลังอย่าหาทำอีกนะทีหลังผมจะไม่ทำอีกแล้ว
อ่า อย่างสมมุติว่าเพิ่มก็เพิ่มอ้าวชายบ้านนาก็กดชายบ้านนาเราก็เพิ่มแล้วก็ส่งพวกไอ้นั่นไปให้เขา ส่งไอ้ยกนิ้วมือก็ได้ส่งรูปอะไรก็ได้เขา
อันนี้กดเพิ่ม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 หลายจังหวะเลยไม่พอเลย
เพิ่มอย่างนั้นแล้วเขาก็บล็อกเขาก็ล็อกเท่านั้นแล้ว
ล็อกเลยไหม
เออ
แล้วมันไม่นั่นให้เลยนะ
อืม
ใครบล็อกอ่ะ ไอ
บริษัท
บริษัทเขาแล้วมั้งเนาะ
นั่นแหละ
เซ็งเลยวัยรุ่นเซ็งเลยผม
โอ้ไอเราก็หันกล้อง จะเห็นหน้าเราเราก็หันแต่หลังให้ โอ้ย นี่ แต่ต้องซื้อกระดาษมาปิดไหมนี่เวลาพ่นนี่
ปิดปิดพี่ปิด
ครับผมซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วเหรอ
ไม่ปิดก็เรียบร้อยแล้วเต็มกระจก
อันสีโป้มันบ่คือหนังโป้ไหม
ฮะ
อันคอยเบิ่งสีโป้มันบ่คือเบิ่งหนังโป้
คือกัน
เออ
ตายตาย
โอ้ เราชอบใจ
แต่เราเคยดูไหมหนังโป
ช่างสิงห์บอกเครียดเลย
ฮะ แต่เราเคยดูไหมหนังโป
หืม
เราบอกว่าดูไม่เป็น เราดูเป็นไหม
เคยดูไหม
ฮะ
ไม่เคยผมพอแล้วไม่เคย
ฮะเรา
หืม
ดูเป็นไหม
ไม่มีใครดูตายหรอกพี่
<laughs> ไอ้ยะ ไอ้ยะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยรู้สึกว่าจะก้าวร้าวเลยนี่
ขอสักหน่อยขอสักหน่อยนานๆเจอกันที
<laughs> โอ้รู้สึกว่าจะก้าวร้าวเลยดิ
น้อยช่างสิงห์ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
อันจะพอได้กินเหล้าขาวด้วยกันอ๋อแต่พูดมาแบบนี้นี่ เออ สนุกสนุกกันไปครับเราอย่าไปเครียดเราอย่าไปราม่าอะไรมากมาย คุยกันสนุกสนาน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมเจ้า
ช่างเหลาช่างสิงห์นี่ถ้าอยู่กับผมมีแต่เสียงหัวเราะครับไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ แต่เฒ่าแก่เขาก็เมื่อกี้เขาก็เดินมาถามอยู่ว่ามีผมไม่อยู่มีปัญหาอะไรไหมให้เราก็ตอบว่าไม่มีหรอกครับตัวปัญหาไม่อยู่ <laughs> ใช่ไหมเหลา เออทำรีบครับแม่หน่อย พอได้กินเหล้า40เดือนกันอยู่ กินเหล้า40เรากินเยอะไม่ดีแต่กินเป็นยานี่ ถือว่าสวยงาม เมื่อวานก็เจอไป4เป๊ก
กินเยอะมากทำให้แข็งครับ
แข็งแข็งแข็ง เออคอยเอารากไม้มาดองดิแข็งโป๊กเลย อันตื่น
รากไม้นะแข็ง
เออ
ตับแข็งเลยใช่ไหม
บ่คอยบ่ได้กินหลายคอยกินอัน
กินเยอะไม่ใช่หำไม่แข็งครับตับแข็งเลย
กิน2เป๊ก3เป๊ก กินแล้วก็กินข้าวอาบน้ำนอน ตื่นมาจ๋อแข็งโป๊กไหม
แข็งโป้
เออ
แมนยูถ้าตื่นกินแล้วตื่นเช้าเนี่ยกินแล้วค่าของเนี่ยมันไม่แข็ง
บ่มันแข็งอะตอนเช้าไหม การแข็งลุกมาเยี่ยวมันก็อ่อน <laughs> มันบ่แม่นแข็งอันนั้นดิมันแข็งเยี่ยวดิ
แข็งเยอะ
นั่นแหละ
กินเยอะมันไม่สู้เลย
เออเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับอยู่กับช่างเหลาช่างสิงห์ครับผม ดำเนินงานโดยชาย บ้านนาครับ ผู้คุมผู้สร้าง ดูคลิปผมแล้วอย่าซีเรียสครับ เพราะคลิปผมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่